พวกเราเคยสงสัยกันไหมว่า บทที่พระสวดให้พร ที่เรามักจะได้ยินตอนจบบทนี้ แปลว่าอะไร
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
เรามาฟังคำแปลของบทให้พรนี้ไปพร้อมๆ กัน Bhavatu sabbamaṅgalaṃ แปลว่า ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ตรงนี้ในช่วงที่สองจะสวดว่า Sabbadhammānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง และในช่วงสุดท้ายจะสวดว่า Sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ นี่ก็คือคำแปลของบทสวดให้พรที่เรามักจะได้ยินอยู่เสมอ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ ให้มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิต ได้รับการปกป้องคุ้มครองรักษาจากเหล่าเทวดาทั้งหลาย ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ขอให้ทุกท่านมีความสวัสดีมีชัยในทุกเมื่อ ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้บุคคลที่คุณรักและปรารถนาดีด้วยนะ จะได้รับพรอันประเสริฐนี้ไปด้วยกัน ขอเจริญพร